สวัสดีค่ะ พบกับคุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทพามารีวิวบ้านสวยๆอีกหลังหนึ่งนะคะ อยู่เส้นรังสิตคลอง2นครนายกนะคะ หลังนี้เลย บริเวณหน้าบ้านนะคะ อยู่ในโครงการของพฤกษาวิลล์7พฤกษาวิลล์7อยู่รังสิตคลอง2นครนายกนี่เองนะคะ ตลาดดีๆลำลูกกา ตลาดดีๆคลอง2นี่เองนะคะนี่เลย ตกแต่งใหม่ทั้งหลังเลย แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ด้วย นี่อยู่บริเวณหน้าบ้าน หลังนี้นะคะพฤกษาวิลล์7ขนาดพื้นที่ 18 ตารางวา ขนาดพื้นที่ 18 ตารางวา 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ ตกแต่งรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มต้นจากหน้าบ้านนี้ก่อนเลย ตกแต่งด้วยโทนสีขาวตัดด้วยโทนสีเทา ตกแต่งด้วยโทนสีขาวตัดด้วยโทนสีเทา รีโนเวทตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่ทั้งหลังเลย สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ 1 คัน ในบ้านจอดรถได้อีก 1 คัน บริเวณรอบๆหมู่บ้านก็สามารถจอดรถได้เลยนะคะ หลังนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรถเยอะๆก็สามารถเข้าจอดหลังนี้ได้ ก็สามารถจับจองหลังนี้ได้เลยนะคะ ที่จอดรถเยอะมาก หน้าบ้านในบ้านข้างบ้าน ที่สาธารณะจอดได้ทั้งหมดเลย บริเวณหน้าบ้านค่ะ โครงการดีน่าอยู่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดพฤกษาวิลล์7อยู่ตลาดดีๆนี่เองนะคะ อยู่ตลาดดีๆคลอง2ตลาดดีๆคลอง2นี่เองนะคะ ภายในตัวบ้านนี่เลยห้องโถงกว้างมาก ตกแต่งประดับโคมไฟให้อย่างสวยงาม พร้อมฝ้าหลุม ตกแต่งปรับโคมไฟให้อย่างสวยงาม พร้อมมีฝ้าหลุมให้ โคมไฟเป็นโคมไฟรีโมทด้วยนะคะ เป็นโคมไฟแบบรีโมทด้วยนะ นี่เลยบริเวณห้องโถงกว้างมาก โครงการของพฤกษาหลังนี้จะมี 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำ 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น เดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะ ด้านหน้าหมู่บ้านคือตลาดดีๆลำลูกตลาดดีๆคลอง2รังสิตนครนายกคลอง2นะคะ ไม่ต้องข้ามคลองไปแค่ข้ามสะพานมาก็เจอหมู่บ้านเลย ภายในห้องน้ำนะคะ ชั้น1ค่ะ ห้องน้ำชั้น1ตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยติด rain shower ให้ด้วย ติด rain shower ให้ด้วย ในส่วนของห้องครัวนี่เลย น่ารักมากเป็นแบบสไตล์โมเดิร์น วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย ตรงนี้นะคะเรามีแผ่นใสให้เรามี hood ให้เรามีเตาแก๊สแบบฝังให้นะคะ ติดตั้ง hood พร้อมเตาแก๊ส แบบฝังให้ ห้องครัวติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแถมแอร์ฟรีให้อีก1ตัว แถมแอร์ฟรีให้อีก1ตัวของแถมเพียบเลย hood ดูดควัน เตาแก๊ส ปั๊มน้ำ แทงน้ำ และติดแอร์ให้อีก1ตัวของแถมเพียบเลย ของแถมเพียบเลยนะคะ หลังนี้อ่ะ ราคาไม่ถึง2ล้าน ราคาไม่ถึง2ล้าน ขอคนที่มีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไป คนที่มีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปแนะนำหลังนี้เลยนะคะ ครอบครัวใหญ่อยู่ได้แบบสบายๆ3ห้องนอนนะคะ ไปชมด้านบนกันค่ะ หมู่บ้านพฤกษาวิลล์7เป็นหมู่บ้านปิดมีรปภแลกบัตรเข้าออกทุกครั้ง มีรปภเข้าออกแลกบัตรทุกครั้ง ดูแลความปลอดภัยดีมาก ดูแลความปลอดภัยดีมากๆ ห้องนอนชั้นบนค่ะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน ห้องนอนแรกนะคะได้เลย ห้องนอนแรก บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศเหนือห้องนอนที่ 2 ค่ะ เป็นแบบสไตล์มูจิให้ มีบานหน้าต่างแบบกลมให้ ใส่บานหน้าต่างแบบกลมให้ เป็นแบบสไตล์มูจิให้นะคะนี่เลยทำเลดีมาก ทำเลดีมากๆเลยนะคะ สนใจทักมาได้เลยพฤกษาวิลล์7คลอง2ตลาดดีๆรังสิตนครนายกคลอง2นี่เองนะคะ ใกล้ๆ ห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ มีบานหน้าต่างให้ ห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ มี rain shower ให้ติดตั้งให้พร้อมใช้งาน ปูกระเบื้องให้เต็ม shower ชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่คือห้องน้ำกว้างมาก ห้องน้ำของพฤกษาคือกว้างมากนะคะถ้าสนใจรีบจับรีบจองได้เลยฟรีโอนฟรีดาวน์ฟรีค่าจดจำนองพร้อมบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรี หมู่บ้านพฤกษาวิลล์7คลอง2นี่เองนะคะรังสิตนครนายกใกล้ๆเลยค่ะ